สำคัญของเยาวชนที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศต่อไป ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
วันนี้จะสอนคำทักทายภาษาเกาหลีให้กับน้อง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิด